สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะเดินทางขึ้นเขามะเข้ม โอ้มีแม่ปุ้งเดินนำหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดินออกก่อนแม่ปุ้งกัน
แต่แปดนาทีนี้เขาต้องมาพากทีหลังเลย
บางคนเขาเก่งเขาก็พูดไปเลย
แล้วก็มาตัดเอา
ใช่ เดินไปพร้อมๆกันนะคะ ทำอะไร <sighs> โอ้นี่ไงป้าวีมันเป็นอย่างนี้
ที่เขาเทหินอะ แต่ถ้าเขาทำดีๆมันก็จะเป็นทาง
อันนี้จะเป็น จะเป็นทางบางจุดที่ อันตรายนิดนึงนะคะ แต่ก็มีรถผ่านไปได้ จะได้ยินเสียงหอบพี่ไหม ตอนนี้เราเดินทางมาถึง
ครึ่งทาง
สิบเมตรยังป้าวิ ฮะ ทางที่เราจะเดินไปกี่เมตรนะคะ
แปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตร ตอนนี้เดินได้มาสิบเมตร
เออรถฟรี
ตรงนู้น ทางขึ้นเขามะเข้มเขาแนะนำแค่
อ้าวเสียงเครื่องบินต้องแบบ
รถโฟร์วีลที่ยกสูง โอ้ย
ภาคเหมือนไอ้นี่นะ มันอันตรายนะทุกคนอย่าเข้ามานะมันอันตรายมากเลยเห็นไหมสารคดีนะเดี๋ยวอย่าเข้าใกล้มันนะ
ถ้ามันไม่ชันอ่ะ มันจะไม่เหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไหวไหมวาว เรายังไม่ถึงครึ่งทางที่รถมันจะ หักขวาขึ้นเลยนะ
ขึ้นเนินนี้เสร็จเดี๋ยวไป
เราจะขี้เหร่กับกอบโซ่อีกเหรอ
พัก ไปพักกัน
พักครึ่งทาง พาแม่ปุ้งเดินขึ้นมา
มาแล้วนะแต่มันหนักโอ้โหทางนี้ ปวดจริงเนี่ยทางขึ้นเนี่ย
ขออนุญาต
ขาสั่นเลย
เก็บสักโอ้ยสั้นๆ ป้าวีแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ดูจากเสียงหอบ ไม่ต้องสืบ พักก่อน อันนี้ชันมากเลยนะคะเส้นนี้คือเส้นที่เรา เดินขึ้นมา จากตรงนู้น เดี๋ยวมาอัพคลิปเรื่อยๆนะคะ ขอสัมภาษณ์สาวๆนะคะ มากางเต็นท์ครั้งนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าร้อนมาก
เหนื่อย
มีความสุข
ไม่
อันนี้ถ่าย ยูทูบ
ความลำบากให้สิบถึงศูนย์ศูนย์แปลว่าลำบากมากสิบแปลว่าสบาย
ติดลบค่ะ
อือหือ ไม่คิดสักหน่อยเหรอคะ
ไม่ต้องคิดค่ะ
แล้วที่กินอยู่คืออะไรคะ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่น้ำน้ำอาถรรพ์ค่ะ
ถ้า ถ้าคนติดลบจะได้กินเป๊ปซี่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
หนูไม่ได้ได้มาค่ะหนูทำเองค่ะ
อ๋อเปล่าค่ะ เป๊ปซี่เราซื้อตั้งแต่ด้านล่างแล้วค่ะ
แก้วก็ต้องหาเองค่ะ
อืม เรามากันกี่บ้าน
ห้าร้อย
หนึ่งสอง
ห้าหกเจ็ด ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
พารีวิวยี่ห้อเต็นท์หน่อยเร็วๆ อันนี้เต็นท์อะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่นี่นี่อ่านข้างหน้าฝั่งนี้ฝั่งนี้
วันนี้เจ็ด
คาคาคาราคาราน่า
คาหน้าคารนา
คาราน่า อ่าไปเต็นท์ที่สอง เต็นท์นี้ของของปลายตะวา
ใครหนอ
เต็นท์ที่สองนี่คือของของป้าวิกับลุงทุ่ง
อะไรไม่รู้ นี่
นี่ไงอ่านสิ
เอคารามาเหรอ
ของอะไร
ของ
แคมป์อะไรน่ะ
แคมแคมอินแคมแคมอิน
แชมมินิ แชมอิน
แคมป์อิน อันนี้ล่ะคะ
อาอาอาชาชา
ของเฟรช
เคชัว
เฟซแบ็ก
เฟรช เฟรชแบ็ค
อันนี้ของอาอุ้มไม่ต้องรีวิวก็ได้
โอ้โอ้โอ้อันนี้เต็นท์ยี่ห้ออะไร
อืม
ไว้
ยี่ห้อเต่า
โอ้ย เนเจอร์ไฮ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะยาว เนี่ย
ยี่ห้อ Camping and Outdoor
กูด
อ่าไปไปพาไปชมเต็นท์ถัดไป
เต็นท์นี้นะคะของ
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
X Excursion
โคแมนค่ะ
โคแมน
ไอ้สื่อการเดินทาง
ไป
อันนี้ก็เต็มเหมือนกันค่ะ
เต็นท์อะไรเนี่ย
เต็นเก็บของ
เต็นท์สื่อการเดินทาง
<laughs>
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้
ไป ไปนำเสนอวิวก่อน
นี่นะคะเป็นวิวที่เราสามารถพบเจอได้ทั่วไป
แต่ว่าชาพิยาคำชาไปค่ะ
ที่ไม่รู้ว่าขึ้นมาทำไม
เพื่อเชื่อ
ไม่ advance เลยเหรอ
ไม่เลยค่ะ มีที่สวยกว่านี้ตั้งเยอะทำไมต้องมาที่นี่ด้วย
แล้วมันจะลง YouTube ได้เหรอ
ล้อเล่นค่ะ
รีวิวทางขึ้นหน่อยค่ะ
ทางขึ้นคือแบบ
ทางขึ้นลำบากมากเลยค่ะ
คือ
มาทำไมคะเนี่ย
วิวมันสวยนะคะ
โดนบังคับมาค่ะ
โอเค
วิววิวมันสวยมากเลยแต่ว่าด้วยความที่ฤดูมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่มันก็เลยทำให้แบบโคตรร้อนเลย
ทางขึ้นไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ฤดูหนาวไม่ใช่เหรอ ถึงมันจะเป็นฤดูหนาวแต่มันก็ร้อนค่ะ
นี่ไงฤดูหนาวกำลังจะมาแล้วเนี่ย ดูก้อนเมฆอยู่ข้างบน
แล้ว แล้วฤดูร้อนจะไม่หนาวเหรอ
ที่จริงๆวิวมันก็ว้าวมากเลยนะ ถ้าเราตัดความแบบ ตัดการขึ้นดีๆใช
แมลง ไม่คือวิวมันสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าแบบด้วยความที่มัน
่
ที่
เนี่ยมันเห็นตัวเมืองระยองมองออก
ร้อนมากมัน
ไป
very hot ค่ะ
นั่นน่ะเมืองระยองทั้งนั้นเลย
มันมันร้อนมากก็เลยทำให้มันดูแบบหมดอารมณ์การชมวิว
ใช่
ก็เลยทำให้เราต้องกินอย่างเดียว
เราต้องลุ้นตอนค่ำๆอีกทีหนึ่งว่าวิวมันจะสวยแค่ไหน
ค่ำๆน่าจะสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ ยังไม่แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงทางสะอบุสมป ห้าทับสิบเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรีชยา อังสุวัฒนา ชื่อเล่นชื่อพายชวา
พายชว่า
อยู่ชั้นป ห้าทับสิบเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
โอ้โห ต่อกันเลยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
อ๋อ โอเค
บายบาย ค่ะ
bye bye ค่ะ ยื่นมือมาปิดอย่างเงี้ย
ปึ้ง
ค่ะวันนี้จะกำลังจะมา present ทัวร์นะคะ
ร้านกาแฟแบบ
บางทีมันไม่มีเลยไงตรงนั้น
ไม่ไม่มีดอกเพราะมันเป็นทางแดง
เออ ตรงนั้นมั้งลูกเอื้องที่ตอนแรกมองเหมือนเป็นร้านกาแฟ แต่มันไม่ใช่ไงมันบ้านคนอ่ะ
เขากำลังจะสร้างอันนั้นน่ะไม่ใช่
อืม
ที่เรามาพอมาปุ๊บเราจะเลี้ยวขวาเข้ามาน่ะ พอเลี้ยวซ้ายเอยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามา
เออ